สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าว ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้วันที่ 10นะกรกฎาคม 2566 เย็นนี้หวยลาวออกอีกแล้วไม่ออกไวจริงๆนะ อาทิตย์ที่แล้ว3 วันนะกินไป2หมายว่าเราได้ไป2นะกินเขาเสีย1นะ แม่ ไม่เข้าท่าเลยนะครับผมมันน่าจะกินหมดนะ เอาสูตรยังไม่เข้าที่เข้าทางนะยังวิ่ง รวนเรอยู่นะ เราจะหาสูตรฟิกๆสักตัวที่ทำง่ายทำเร็ว ไม่ยุ่งยากให้ทั้งวิ่งให้ทั้ง ประกบคู่เข้านะอ่ะตามชมเลยครับผม หวยลาววันที่ 10จะมาตัวไหนวันนี้จะเข้าอีกไหมนะ อาทิตย์นี้ก็อีก3 วันแล้วฮะ ตามชมครับผม คำเตือนฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายอื่นแต่อย่างใดนะครับผม หวยลาวก็ สนับสนุน สลากกินแบ่งนะรัฐบาลกันแล้วกันนะฮะ ตามชมนะเดี๋ยวจะทำให้ดู เอาตั้งแต่ตัววิ่งนะเป็นต้นไปนะ วิ่ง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 นะ วิ่ง หนึ่งนะ 1 2 3 4 6 7 8 9เป็นเลขติดนะครับผม เลขติดสองฝั่งนะครับผมทีนี้เราก็มาเขียน โครงสร้างของมันนะ เอาซะ สองตัวนะ ตัววิ่งนี่1 2 3แล้วก็6 7 8เอาแค่นี้นะ แต่เราเขียนไว้4ตัว4ทิศทางนะครับผม โครงสร้างนะ โครงสร้างสูตรมันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2แบ่งเส้นซะก่อนนะครับผม ถึงจะรู้ทิศทางของมัน การไปการมาของมันเนี่ยแบ่งเป็นห้องห้องอย่างนี้นะ 2 3 4จะต้องมาตัว6 7 8จะต้องมาตัวนะเรา mark ไว้นะครับ2 3 1 2 3นะ1 2 3จะต้องมาตัวนะแล้วก็ ฝั่งนี้นะ7 8 9จะต้องมาตัวนะ ตัววิ่งทางนี้ได้1 2 3ทางนี้ได้วิ่ง7 8 9นะ เรา mark ไว้นะ7 8 9ทีนี้ เวลาเราเล่น หาตัวมันเราก็ต้อง slash อย่างนี้นะ1กับ3ตัววิ่งนี่นะ1กับ3นี่เรามาจับใส่5ตัวเดียวนะ ได้5 1กับ5 3นะ5 1กับ5 3ถ้า2จับมาใส่ที่2 4กับ2 6นะ เรามาดู8ตัวสุดท้าย8ตัวสุดท้ายนะ8 0กับ8 2 7กับ9เราจับมาใส่1อย่างเดียวนะ7 1กับ9 1 8ตัวกลับเองนะครับผม ไม่กลับก็ไม่ว่ากัน นะครับผม7 8 9ตัววิ่งนะ กาเครื่องหมายมันไว้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เข้าไม่เข้าไม่ว่าไม่ได้อ่านให้ฟังนะ เรามาดูงวด908นะวิ่งตัวไหนครับผม วิ่งวิ่งวิ่งเขียนมา4ตัวนะ เอาหลักหน่วยมันนี่แหละ8 9 0 1 2 3 4 5โครงสร้างสูตรของมันนะ ให้น้อยๆชุด โครงสร้างก็ เอาหลักหน่วยนี่แหละ8นี่แหละมาเขียนนะ8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ทำไมจะง่ายแท้เดี๋ยวจะว่ากันนะ ง่ายอย่างนี้ก็หวานหมู ขีดเส้นให้หน่อย ตัววิ่งวิ่งวิ่งเอาสัก3ตัววิ่งติด8 9 0นะครับผมมาตัว ตรงนี้วิ่งติดนะฮะ4 5 6มาตัว สแลชหากันนะปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บจับเลขวิ่งไว้นะ890จับไว้จับไว้อย่าให้มันหนีนะ4 5 6จับไว้จับไว้ไปไหนไม่ได้ สแลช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 นั่นสแลชเสร็จ ประกบกันนะครับผม ประกบกันไปเลยนะประกบตัวไหนบ้าง จับจับจับ91กับ93นะกลับเองนะ มันอยู่บนหัวใน82กับ82กับ02กลับเองนะครับผม57 59กลับเองนะ57 59ต่อไป48กับ68ผลออก3993เลขล่างมีไม่มี ไม่บอก <laughs> ตามต่อไปเลยนะ เลขวิ่งกันก่อนนะครับผม วิ่งจับที่9นี่แหละนะ9 0 1 2 3 4 5 6 4ตัวนะ โครงสร้างสูตร เอาเลข9มาตั้งครับผมไป3ตัว901นะเป็นเลขวิ่งไว้ก่อน901 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะมันถูกกันหรือเปล่าถูก เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นใต้นะครับผม ไป8 นาทีแล้วนะ10 นาทีจะให้จบ901ตรงนี้วิ่งตัวไหนสีแดงเขียนไปเลย5 6 7เรากาเครื่องหมายไว้นะปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บตัววิ่งติดนี่901นะปั๊บปั๊บ ได้ตัวไหนครับจับคู่9นะได้93กับ13ตัวที่มันออกแล้วนะมาซะด้วย02กับ04นะ59กับ79ครับผมนี่เห็นไหมสแลชปั๊บปั๊บ68กับ60ครับผม ได้8ตัวนะถ้ากลับก็เป็น16ตัว กลับไม่กลับก็แล้วแต่เรานะ ได้เวลา9นาทีพอดีจะ10นาที นะเรามาวิ่ง901 567 890 9กับ0มานะให้ระวัง59กับ60นะ ระวังตัวนี้นะ59กับ60ตัวบน901ระวัง0402นะ หมดเวลาพอดีนะครับผม10นาทีแม่มันไปเร็วจังนะ อย่างนี้ถึงเรียกว่ามันพัฒนานะครับผม ถ้าสูตรนี้เข้าแล้วก็สนุกกันละฮะ8ตัว8ตัวนะยังไม่กลับนะ ถ้ากลับไม่กลับก็ เป็นเรื่องของ FC แหละครับคนที่ชอบหวยลาวอ้าวอำลาพาจากเท่านี้ครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว